สวัสดีครับ อยู่กับช่องโปแลนด์พาเลาะคือเก่าครับ มื้อนี้พามาชมบักทันสวนไม้งามเนาะครับเนาะ เอ่อ ปีนี้อยากมีเน่าแหน่เนาะครับเนาะ นี่ครับ เป็น หน่วยเน่า ก็หลายเนาะครับปีเนาะ เป็น เป็นบางปีครับ บางปีจะบ่เน่าเนาะครับเนาะ นี่ครับหน่วยก็ เริ่มมีเนาะครับเนาะ นี่ครับ เอ่อ บางปีเนาะครับเนาะ จะบ่มีหน่วยเน่าเลยครับ แต่มือผมจะดำดำนะครับ เพิ่งไปซุกรถมาเมื่อกี้นี่ครับ ซ่อมรถเนาะครับเนาะ เอ่อ นี่ครับ ถ้ามีหน่วยเน่าเนาะครับเนาะ มันจะเป็นจอรูแนวนี้ครับ บ่รู้ว่าชัดบ่เนาะ นี่ครับ จอรูนี่คือไข่เดะครับ นี่ครับ เจาะเข้าไปกินเนาะครับเนาะ เป็นหนอนแดงครับ เอ่อ ถูกบางปีมันระบาดเนาะครับเนาะ ต้องเก็บไปถิ้มนี่ครับ บางปีนี่ก็จะบ่ค่อยมีเนาะครับเนาะ บ่ค่อยมี เอ่อ แมงหรือโรคเนาะครับเนาะ ถ้าบางปีก็จะมีเป็น เป็นราเนาะครับเนาะ ราอยู่ที่นี่ครับ อยู่ใต้ใบเนาะครับ ปีนี้จะบ่ค่อยมีปานใดครับ แต่ก็มีเป็นหนอนแทนเนาะครับเนาะ นี่ครับถ้า ราเนาะครับเนาะ ก็สิอยู่ใต้ใบแก่นี่ครับ ส่วนมากครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากจะมาชมมากินก็ มาซื้อเนาะครับเนาะ ผู้ที่เคยซื้อเนาะครับเนาะ พุทราสวนไม้งามอยู่ที่จังหวัดยโสธรครับ อยู่ถนนอรุณประเสริฐเนาะครับเนาะ อยู่ระหว่าง เอ่อ จังหวัดอำนาจยโสครับ อยู่สะพานเซแม่น้ำลำเซบายเนาะครับเนาะ ระหว่างเขตรอยต่ออำนาจยโสครับ นี่เป็น เป็นต้นต่ำเนาะครับเนาะ เพิ่นจะบ่เน้นฉีดยาปานใดเนาะครับเนาะ เพื่อว่า อ่า ให้คนมาชมสวนแล้วมันก็สิมีการบิดกินนำแหน่เนาะครับเนาะ เป็นเรื่องปกติครับ เพิ่นก็เลยบ่ ฉีดยาหลายเท่าใดเนาะครับเนาะ ฉีด ฉีดตามโรคครับ ถ้าเป็นราก็ฉีด ฉีดยากันราครับ ก็ต้อง สามมื้อสี่มื้อครับ เพิ่นจั่งปล่อยให้เข้าได้ครับ นี่ครับ ฝั่งทางนี้มันเป็นป่าน้อยเนาะครับเนาะ ป่าน้อยต้นน้อยครับ นี่ครับ หน่วยก็ใหญ่คือเก่าครับ ก็รสชาติก็บ่ต่างกับซุปีเนาะครับเนาะ ก็หวานเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ถือว่าปีนี้ดกบ่เนาะครับ ก็ดกเนาะครับ พุทราสวนแม่งามจะมีเป็นพุทรานมสดเนาะครับเนาะ แล้วก็พุทรา อ่าสามรสครับ จะ จะมีอยู่ในสวนเนาะครับเนาะ อันนี้ถ่ายให้เบิ่งสวนคร่าวๆนะครับเนาะ เอ่อการบำรุงเพิ่นก็ให้เป็นทางใบเนาะครับเนาะ ทางใบแล้วก็ ทางน้ำครับ อ่าจะเน้นเป็นทั้งปุ๋ยหวานเนาะครับเนาะ ปุ๋ยหวานปุ๋ยกรอบเนาะครับเนาะ เพื่อเพิ่ม ความหวานนะครับหรือเป็นฮอร์โมนไข่นะครับเนาะ นี่ครับอ่าแผ่นนี้เป็นแผ่นติดแมงครับเนาะล่อแมง ก็บางแผ่นเพิ่นบ่ได้ฉีดกาวนะครับเนาะ อ่าตัวนี้มันจะดีอย่างครับ มันบ่ได้ใช้สารเคมีนะครับเนาะใช้เป็นแผ่นเหลืองแล้วก็ทากาวเข้าไปครับ อ่าแมลงวันทองนี่จะมาติดอยู่ในกระป๋องนี่ครับเนาะเอ้ยติดอยู่ใน แผ่นเหลืองๆนี่นะครับเนาะ อ่าอีกแบบหนึ่งเพิ่นก็เฮ็ดเป็นขวดเนาะครับเนาะ เพื่อจะดักแมลงวันทองครับ นี่ครับพุทราครับ พุทราสวนแม่งามก็มีเรื่อยๆครับ อ่าพุทราอยู่นี่ออกได้ประมาณเดือนหนึ่งแหละครับ ก็จะเก็บไปถึงประมาณเดือนเกือบๆเดือนกุมภาครับ นี่ครับ ผู้ที่เคยกินเคยชิมแล้วก็ แวะเข้ามาเบิ่งได้เนาะครับเนาะ เพิ่นจะขายอยู่ข้างถนนเนาะครับเนาะทางเข้าสวนเลยครับ พุทราสวนแม่งามครับผม นี่ครับถ่ายภาพบรรยากาศนะครับอ่า ป่านี่นะครับเนาะเป็นป่าต้นน้อยนะครับเนาะ เป็นป่าต้นน้อยป่าต้นใหญ่จะอยู่ อยู่ด้านพู้นครับไกลๆพู้นครับ อ่าป่าใหญ่นั่นเป็นเป็นหลายปีแล้วนะครับเนาะป่าน้อยนี่เพิ่น ก็ ก็บ่โดนปานใดครับป่าน้อยนี่ เพิ่งได้ ห้าหกปีนี่แหละครับป่าน้อยนี่ครับ นี่ครับชมบรรยากาศสวนพุทราสวนแม่งามครับ ดกครับต้องบิดทิ่มน้ำล่ะครับ ครับ เบิ่งหน่วยโลดครับ สะท้อนแสงจักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ ครับสุดท้ายนี้บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับขอบคุณครับ